สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมากินหมูกระทะกันนะครับ วันนี้อยู่กันที่ร้านกันเองหมูกระทะร้านตั้งอยู่ที่ตลาดเจเฮียงจังหวัดพัทลุงนะครับบรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมมาเร็วก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับของในร้านก็มีให้เหลือพอสมควรเลยนะครับลูกชิ้นพวกกุ้งแบบนี้ก็มีนะครับนี่เดี๋ยวร้านก็จะเติมของเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดของหมดมีปลา มีไก่มักนะครับ มีในส่วนของหมูนะครับนี่ผมชอบอย่างแรงเลยนะครับ ตรงนี้เป็นหมูสไลด์นะครับ คือว่าตักเต็มถ้วยตักเต็มจานเลยนะครับนี่หั่นมาแบบบางๆไปนี้เลย เราก็มาตั้งเตากันเลยนะครับ นี่ใส่ปักใส่หมูใส่กุ้งลงไปนะครับเรียกว่าน่ากินเลยนะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์หนึ่งเจ็ดเก้านะครับแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยถือว่ารสชาติเด็ดเลยนะครับน้ำจิ้มก็จะมีรสชาติเผ็ดจัดจ้านเลยนะครับใครที่ชอบทานเผ็ดนี่น่าจะชื่นชอบเลยนะครับโอเคนะครับหมูเบิ่นเตาทุกแล้วอย่ารอช้านะครับนี่จัดมาเลยนะครับ เป็นคล้ายๆเนื้อสไลด์เนื้อเบคอนนะครับชิ้นนี้จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเขานะครับ ว่ามันได้แรงออกนะครับ รสชาติเนี่ยอร่อยมากนะครับ กินในวันฝนตกๆนี่บอกเลยว่าควินมาก